สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายจะพาทุกคนมาดูโหระพาที่ต่ายได้ปลูกไว้นะ ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ โหระพาของต่ายคือ ออกใบแตกใบมาเยอะมากๆ สวยงามมากๆนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เลยเนี่ยเราเจอปัญหาค่ะทุกคน โหระพาที่ปลูกไว้นะคะ ใบเหลือง นะคะ แล้วก็ใบเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของจุด พวก น่าจะเป็นปัญหาจากหน้าฝนนะคะ เชื้อราจากหน้าฝนนะ ที่ช่วงนี้ฝนตกชุกอยู่เลยนะคะ เนี่ยใบมีปัญหาแบบนี้ค่ะ เป็นใบเหลืองเงี้ยเราไปโดนนิดหน่อยก็คือหลุดแล้ว เนี่ยอย่างนี้เลยนะคะ โดนนิดเดียวเอง หลุดมาง่ายมากๆนะคะ ก็คือใบเขาอ่อนแอแล้วอะทุกคน เนี่ย นี่ ยังไม่ทันได้ดึง ยังไม่ทันได้ออกแรงอะไรเลยนะคะ ไปโดนเขานิดเดียวนะ เนี่ยนะคะเขาก็คือแบบหลุด ร่วงมาได้แบบง่ายๆเลยนี่ค่ะ คือใบโหระพาที่เรามีปัญหานะคะ วันนี้ค่ะต่ายก็จะชวนทุกคนมาฟื้นฟูต้นโหระพานะ ซึ่งได้เคยฟื้นฟูมาแล้วนะคะสำหรับต้นโหระพาที่ปลูกตรงนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเกิดปัญหานะ เคยเกิดปัญหาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่2นะที่ต่ายเจอว่าสภาพเขาเป็นแบบนี้เนาะต่ายก็ถ่ายให้ดูกันตามความเป็นจริงเลยนะคะ ช่วงไหนที่เขาแบบเขียวสวยเนี่ยก็เป็นช่วงที่ต่ายบำรุงเขาดูแลเขานะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้ต่ายก็ไม่ได้ขาดการบำรุงเลยนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นจากฝนที่ตกลงมาแบบชุกมากๆนะคะทำให้พืชได้รับน้ำมากจนเกินไป แล้วก็ออกอาการอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ถ้าเราจะฟื้นฟูโหระพานะ เราจะต้องมีการตัดยอดเขาก่อนนะคะ มันเป็นเหมือนการแกล้งต้นพืชนะทุกคน แล้วถ้าบางคนสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องแกล้งนะคะ ก็คือมันเป็นการที่ช่วยกระตุ้นเหมือนกันนะ ให้ต้นโหระพาเนี่ยเขาเร่งแตกยอดแตกใบออกมาใหม่ค่ะ เพราะถ้าอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเขาก็ไม่แตกยอดไม่แตกใบสักทีมันก็คือไม่มีอะไรไปกระตุ้นเขาอะนะคะ การที่เราจะฟื้นฟูต้นโหระพาเนี่ยเราจะต้อง มาตัดยอดเขาด้วยค่ะ ยอดเหล่านี้ต่ายกินได้นะคะ ก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ โหระพาที่ปลูกไว้มีปัญหาใบเหลืองแบบนี้นะ แต่เราไม่ท้อนะคะ ทุกคนเราก็ต้องพยายามดูแลบำรุงฟื้นฟูเขาต่อไปค่ะ เนี่ยยอดนะคะ ตัดเลย ต่ายก็มาตัดใส่ถ้วยนะคะ เนี่ยถ้วยนี้ เดี๋ยวจะเอาใบโหระพาไปทำเมนูอาหารเนาะ ไปใช้ในการประกอบอาหาร ครั้งนี้เนี่ยคือตัดเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะทำสาวนะคะ แต่มันก็ได้หลายอย่างเลยนะ ประโยชน์จากการตัดยอดเนี่ยหนึ่งเลยก็คือแน่นอนค่ะ คือเป็นการทำสาวให้ต้นโหระพา อย่างที่สองเลยก็คือเราต้องการฟื้นฟูต้นโหระพาจากที่เขาโทรมๆนะคะเราจะฟื้นฟูให้เขากลับมาแข็งแรงนะคะ ใบเขียวออกใบดกแตกใบบ้าใบเหมือนที่เคยเป็นมานั่นเองค่ะ ต่ายก็จะตัดยอดไปให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตัดยอดหมดแล้วค่ะทุกคน ยังเหลือตรงนี้อีกนิดนึง หลังจากนั้นนะคะทุกคนต่ายจะฟื้นฟูต้นโหระพานะคะ ให้เขาเนี่ยกลับมามีความแข็งแรงเขียวสดชื่นแตกใบเยอะเนี่ยด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน2อย่างนี้เลยนะคะ เราจะมาฟื้นฟูโหระพากันค่ะ อย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคือ EM ค่ะ EM นี้นะคะต่ายใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ แบบที่ มันเป็นสีขาวเลยอะที่ไม่ใช่สีน้ำตาลนะ สีเขาก็เลยจะดูจืดๆจางๆนิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วเมื่อสักครู่ก็เขย่าเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือนมค่ะ ใช้เป็นนมจืดนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยต่ายต้องบอกเลยนะว่ามีคนถามต่ายมาเยอะมาก ว่าใช้เป็นนมที่บูดหมดอายุได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ วันนี้จะเอาให้ดูเลยนะ ว่าเป็นนมที่หมดอายุแล้วนะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่เดือน2 ปี 2025 ตั้งแต่วันที่ 20 เนาะ ต่ายก็เอามาใช้รดน้ำต้นพืชต้นผักค่ะ เดี๋ยวต่ายเทตัว EM ไปก่อนนะคะ เราก็กะกะเอาค่ะ นี่ กะกะเอานะคะ อีกสักนิดนึง EM เนี่ยต่ายจะใช้ในการฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูต้นพืชต้นผักที่โทรมๆที่เหี่ยวๆนะคะ เขาช่วยได้ดีเลยค่ะ แล้วก็นมนะคะ ตัดแล้วก็เทลงไปเลยกะกะเอาค่ะ นมบูดก็ใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องทิ้งเลยนะ ใครมีนมบูดนะ ทีนี้ก็จะปิดฝา EM เก็บไว้ให้ดี เอาไว้ใช้ครั้งต่อไปนะคะ บัวรดน้ำเราก็ โอเค เอามารดเลยนะคะ นี่ ชึบอย่างนี้เลยค่ะ รดไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ การฟื้นฟูนะคะ ต้นโหระพานะที่ปลูกไว้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยต่ายก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะก็รดไปทั้ง2ต้นเลยนะโหระพาที่แต่ปลูกแค่2ต้นเองนะคะทุกคน เนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้เขาให้ใบเยอะมากแตกใบเยอะมากแต่ตอนนี้ดูสิเขาโทรมเยอะเลยค่ะทุกคน เราก็ต้องช่วยดูแลช่วยฟื้นฟูเขานะเดี๋ยวมารอดูนะคะว่าต่ายจะมาอัปเดตโหระพาให้ชมกันอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ